สวัสดีครับ ผมทนายความนวพลทนายโคราชบริการดีเยี่ยมครับเป็นทนายความด้านคดีกู้เงินและก็คดีสินเชื่อครับ ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวในคดี นะครับที่เกิดขึ้นนะครับในอดีต เพื่อเป็นเข็มทิศนะครับนำทางแก่ผู้ที่ มี คดีอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็มีข้อเท็จจริงคล้ายกับเรื่องที่ผมจะเล่าไปเนี่ยนะครับสามารถเอา เรื่องราวในคดีเนี่ยมาปรับใช้กับคดีของตนเองได้นะครับเพื่อให้ได้ผลสำเร็จในคดีนะครับ วันนี้ครับขอนำเสนอในเรื่องของ การกู้ยืมเงินกันนะครับ ซึ่งนะครับจะพบเจอกันบ่อยเป็นกรณีที่มีนายทุนนะครับเป็นผู้ให้ยืมเงินแล้วตัวเราเนี่ยนะครับก็ไปยืมเงิน นะครับพอต่อมาเนี่ย ในตอนที่ไปทำเรื่องกู้ยืมเงินกันเนี่ยนะครับนายทุนเนี่ยเขาก็จะให้เราเขียนสัญญากู้เอาไว้ นะครับ แต่ว่า จำนวนเงินเนี่ยนะครับเขายังไม่ได้กรอกเอาไว้ นะครับ บอกว่า กันป้องกันนะครับตัวเราเนี่ยเบี้ยไม่จ่ายเงินเขาถ้าเบี้ยไม่จ่ายเงินเขาเนี่ยเขาจะใส่จำนวนเงิน นะครับลงไปแล้วก็เอาไปฟ้องศาลนะครับถ้าไม่อยากให้เขาทำอย่างนี้ก็ต้องจ่ายเงินเขาให้ครบนะครับตามกำหนดที่ตกลงกันไว้ นะครับส่วนมากพวกนายทุน ปล่อยเงินกู้ นะครับก็จะทำอย่างนี้กัน แล้วก็ทางผู้กู้อย่างเราท่านๆเนี่ยนะครับเวลาไปกู้เงินก็ หน้ามืดอยู่นะครับก็ต้องการจะได้เงินอยู่แล้วก็ให้ทำอะไรก็ทำนะครับ คราวนี้ครับในคดีนี้ก็เหมือนกันครับ ก็มีการกู้ยืมเงินกันไปทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมจำได้นะครับน่าจะประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับ กู้เงินไปนะครับตอนนั้นก็ ทางลูกหนี้ นะครับบอกว่าจะเอาเงินเนี่ย ไปทำไร่อ้อยนะครับ ช่วงนั้นก็จะมี ทางโรงงานเนี่ยนะครับว่าเขามาทำสัญญาเอาไว้นะครับผูกกันเป็นปีเลยว่าจะส่งอ้อยให้เขาเท่าไหร่นะครับ ทาง ลูกหนี้เนี่ยก็เห็นว่า คนที่ทำไปก่อนแล้วเนี่ยมีรายได้ดีนะครับเขาก็อยากทำด้วยก็ยืมเงินไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ 300,000 กว่าบาทแล้วก็ในวันที่กู้ยืมเงินกันเนี่ยก็มีการทำสัญญาอย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละครับ ใครยืมเงินกันไปกี่บาท นะครับจะใช้เท่าไหร่ นะครับ คิดดอกเบี้ยกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจำนวนเงินเนี่ยนะครับก็ไม่ได้กรอกเอาไว้ครับ เว้นว่างเอาไว้นะครับมีข้อความแต่ว่า ทางลูกหนี้เนี่ยยืมเงินของทางเจ้าหนี้ไปนะครับจำนวนจุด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 บาทนะครับเป็นช่องว่างเอาไว้ แล้วก็บอกทางลูกหนี้ว่าก็ ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเผื่อว่าจ่ายเงินครบตามกำหนดเนี่ย พอจ่ายหมดเขาก็คืนสัญญาให้ นะครับไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปกลัวมีปัญหา ทางลูกหนี้เป็นยังไงครับก็เหมือนที่ผมบอกไปนั่นแหละครับก็ต้องการได้เงินอยู่แล้วก็เขาให้ทำอะไรก็ทำนะครับ แต่ว่า ก็ยังดีอย่างหนึ่งครับคือเขาก็ยังรอบคอบอยู่พาพยาน นะครับที่เป็นเพื่อน บ้านนั่นแหละนะครับ ไปด้วย1คนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ประสบปัญหา ทางสภาพ เศรษฐกิจนะครับ ก็เริ่มจ่ายเงิน นะครับต้นแล้วก็ดอกเนี่ยให้ไม่ไหว นะครับ จ่ายไม่ไหวเข้า ตอนแรกทาง นายทุนเจ้าหนี้เนี่ยเขาก็ โอนอ่อนผ่อนตามให้นะครับผ่อนผันเวลาให้ นะครับจากที่เป็นเดือนต่อเดือนก็เป็น2 เดือนครั้งหนึ่งอะไรอย่างนั้นนะครับหรือเดือนเว้นเดือนนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็ ประคองตัวไม่ได้นะครับก็ หยุดจ่าย ทางเจ้าหนี้ ทางนายทุนเขานะครับ พอหยุดจ่ายขึ้นมาก็เกิดปัญหาครับ แน่นอนต้องมีการทวงหนี้ทวงสินกัน นะครับ ก็ทวงไปแล้ว1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งไม่จ่ายก็ ทางเจ้าหนี้ก็นะครับนายทุนก็หมดความอดทนครับก็ จำเป็นต้องฟ้องร้องต่อศาลครับ คราวนี้มันก็เกิดปัญหาขึ้นมาในคดีนี้แหละครับก็คือว่า พอมีการฟ้องกันแล้วเนี่ย ทางนายทุนเนี่ยนะครับ กรอก จำนวนเงินนะครับที่จากกู้ยืมเงินกันไปเนี่ยนะครับประมาณ 300,000 บาทใช่ไหมครับที่ผมพูดไปเนี่ย ไปกรอกจำนวนเงินเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 500,000 บาทนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมมาถาม ทางลูกหนี้ที่หลังเนี่ยนะครับเขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของ ดอกเบี้ยอะไรต่างๆที่เอามารวมกันด้วย นะครับ คือ พอไม่จ่ายปุ๊บนะครับพอหยุดจ่ายเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็จะ เอาเงินที่ค้างตรงนั้นแหละนะครับมาทบต้นใหม่นะครับทบเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับมันก็ขึ้นมา เป็นประมาณ 500,000นะครับ รู้สึกจะขาดส่งไปน่าจะ เกือบปีนะครับ ในคดีนี้นะครับ ซึ่งจริงๆในประเด็นปัญหาเรื่องของการจ่ายหนี้เท่าไหร่ไม่หมดเนี่ยนะครับ ผมเองก็เคยทำคลิปวิดีโอ นะครับในปัญหาเรื่องนี้เอาไว้แล้วนะครับมีทางแก้ไขปัญหาเรียบร้อยเลยนะครับท่านใดสนใจ จะดูนะครับก็ ผมทำลิงก์ไว้ให้ที่ด้านบนคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับเข้าไปดูเข้าไปคลิกดูได้เลยนะครับ กลับมาต่อที่คดีนี้ครับ พอมีการฟ้องกันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ทางลูกหนี้เนี่ยนะครับก็ ต้องต่อสู้คดีนะครับ ก็โชคดีอย่างหนึ่งที่คดีนี้ทาง เจ้าหนี้เนี่ยครับเขายอมรับว่าเขาเนี่ย เป็นนายทุนนะครับก็ เลยมีการฟ้องร้องกันเป็นคดีผู้บริโภคนะครับซึ่งคดีผู้บริโภคเนี่ย ในเรื่องของพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยนะครับ พยานหลักฐานในการนำสืบการใช้เงินหรือว่าการยืมเงินอะไรกันพวกเนี้ยกฎหมายไม่ค่อยเคร่งครัดเท่าไหร่นะครับก็เป็นโชคดีของทางลูกหนี้เขา ด้วยนะครับในคดีนี้แล้วก็ ทางลูกหนี้คดีนี้นะครับก็พอถูกฟ้องเป็นจำเลยเนี่ยก็ต่อสู้คดีเข้าไปครับบอกว่า เรื่องราวเนี่ยตนเองยืมเงินไปเนี่ยประมาณ 300,000 บาทนะครับต่อมาเนี่ย จ่ายหนี้ไม่ไหว นะครับพอจ่ายหนี้ไม่ไหวเนี่ย เจ้าหนี้ก็เลยเอาสัญญา นะครับที่กรอก รายละเอียดเอาไว้แล้วเนี่ยยกเว้นแต่ว่าจำนวนเงินเนี่ยเขาไม่ได้กรอกในวันที่ทำสัญญานะครับ เอาตรงนั้นน่ะมากรอกจำนวนเงินลงไปนะครับเป็น 500,000 บาท นะครับ ซึ่งการกรอก จำนวนเงินที่สูงเกินความ จริงจากที่กู้ยืมไปเนี่ยนะครับเป็นการกรอกโดยปราศจากความยินยอม ของทางลูกหนี้เขาด้วยนะครับอันนี้ลูกหนี้ก็ต่อสู้มาแบบนี้นะครับว่าเนี่ยเป็นการกรอกด้วยความยินยอมนะสัญญานี่ก็ตามกฎหมายก็ถือว่า เป็นสัญญาปลอมนะครับใช้ไม่ได้ พอมาถึงวันพิจารณาคดีเนี่ยนะครับทางเจ้าหนี้เขาก็มีสัญญานะครับมีตัวเขามาเป็นพยานแล้วก็ มีพยานที่ลงชื่ออีกคนหนึ่งครับ มา สืบพยานต่อหน้าศาล นะครับ แต่ทาง พยานคนเนี้ยนะครับ ก็ยืนยันต่อหน้าศาลนะครับบอกว่า มีการทำสัญญา กู้ยืมเงินกันจริง นะครับ แต่ว่าเรื่องของการกรอกจำนวนเงิน กี่บาทอะไรเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เขาเองก็จำไม่ได้นะครับแต่ทราบแต่ว่าทางจำเลยเนี่ยกู้ยืมเงินไปแค่นั้นเองนะครับ ส่วนทางจำเลยเขาก็มีตัวเขาครับแล้วก็มีพยานที่ เป็นคนข้างบ้านนั่นแหละครับที่พาไปด้วยนะครับมายืนยันว่า มีการกู้ยืมเงินกันจริงนะครับแต่ว่ากู้ไปแค่เนี่ยแค่ 300,000 บาท นะครับ โดยที่ในวันทำสัญญาเนี่ยสัญญาฉบับเนี่ยไม่ได้มีการกรอกจำนวนเงินเอาไว้เพราะว่าทางเจ้าหนี้เขาบอกว่า ถ้า ตัวจำเลยหรือว่าตัวลูกหนี้ในจ่ายเงินครบตามกำหนดเนี่ย เขาก็จะคืนสัญญาฉบับนี้ให้ นะครับ ทางพยานก็มายืนยันครับว่า ตอนที่ทำสัญญาเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยแล้วก็เห็นว่า มันไม่ได้มีการกรอกจำนวนเงินลงไปแต่อย่างใด นะครับ นอกจากนี้เนี่ยศาลก็มาดูตัวเอกสารสัญญาเองแล้วนะครับก็พบว่า ในช่อง ของรายละเอียดส่วนตัวของผู้ให้กู้กับผู้ให้กู้แล้วก็วันที่ทำเรื่องทำสัญญากันเนี่ยนะครับ ตรงนั้นเนี่ย หมึกของปากกาเนี่ยนะครับมัน ซึมนะครับลงมา ที่กระดาษที่เอกสารสัญญาเนี่ยนะครับอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับมองเห็นว่าเป็น หมึกมันซึมลงมานะครับแต่ว่าใน รายละเอียดของจำนวนเงินตรงนั้นนะครับ หมึกเนี่ย มันไม่ได้ซึมลงมา ถึงกระดาษอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันก็แสดงให้ศาลเห็นตรงนี้นะครับที่ศาลบอกนะเขาบอกว่าเนี่ย มันก็เลยดูว่าเป็นการกรอกคนละครั้งกันนะครับแล้วก็ทางจำเลยเนี่ย เขาก็มีคนมายืนยันว่าในวันทำสัญญาเนี่ยมันไม่ได้มีการกรอก จำนวนเงินตรงนี้ลงไปนะครับศาลก็เลยไม่เชื่อฝั่งทางโจทก์เขานะครับทีนี้ศาลก็เลย ยกฟ้องไปครับเพราะว่าถือว่าสัญญากู้ยืมเงินกันเนี่ยไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือมาเพราะว่าสัญญาฉบับเนี้ย มันเป็นการปลอมจำนวนเงินขึ้นมานะครับ เรื่องนี้ทางเจ้าหนี้นายทุนเนี่ยก็เลยไม่ได้เงินมาสักบาทหนึ่งเลยนะครับ ครับ ท่านใดดูคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับแล้วก็ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด กระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ